โกโก้เพื่อคนรักสุขภาพ คัดสรรเมล็ดพันธุ์โกโก้เกรดพรีเมียมจากฝรั่งเศส ผสมผสานกับส่วนประกอบธรรมชาติกว่า 29 ชนิด ไม่ว่าจะเป็นครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าว คอลลาเจน สารสกัดจากเมล็ดงาดำ สารสกัดจากส้มแขก สารสกัดจากใบเจียวกูหลาน สารสกัดจากโกจิเบอรี่ สารสกัดจากทับทิม สารสกัดจากชาเขียวแอลคาร์นิทีน เบต้ากลูแคน ผงกระเจี๊ยบ ทำให้รสชาติหอมอร่อย เหมาะกับคนดูแลสุขภาพเช่นคุณ ดื่มได้บ่อย อร่อยทุกแก้วที่ชง เลขที่ อย. 132007592038 1